คุณฟังคลิปนี้นะคะ เทวีจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้พูดจริงทุกอย่างฟังนะคะ
คนที่เกิดมารวยนะทำคอนเทนต์บอกโอกาสหาง่าย คุณไม่รวยเพราะคุณไม่หาโอกาสไม่พัฒนาถึงได้จนอยู่แบบนี้ไงเคยจนปะเคยไม่มีกินปะเคยปะถ้าไม่เคยอย่าพูดนะอายเขาคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่พยายามเขาเอาไปตากแดดตากฝนขายของนี่คือเขาไม่พยายามหรอแต่ดูความเป็นจริงด้วยจ้ะค่าน้ำค่าบ้านค่าไฟบางคนมีลูกเลี้ยงดูพ่อแม่ต้นทุนไม่มีการศึกษาไม่ดีเงินวันละ300 500แต่ค่าใช้จ่าย100 8,900ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสดีๆหรือรวยได้เร็วทุกอย่างมันต้องมีทุนมีเงินมีกำลังใจที่ดีเป็นลูกจ้างที่เมืองนอกกับเป็นลูกจ้างที่เมืองไทยมันไม่เหมือนกันนะคนที่เกิดมารวยเกเรโดนพ่อแม่ไล่ไปเรียนต่างประเทศกับคนที่ไม่มีแม้โอกาสที่ได้เรียนโรงเรียนดีๆหรือไม่มีเงินค่าเทอมทั้งที่เขาเป็นเด็กดีโอกาสมันต่างกันนะจ๊ะเวลาพูดมันง่ายนะคนไม่เคยจนไม่เคยลำบากไม่เคยอดอยากพูดได้หรือคะพี่จีเข้าใจคำว่าคนลำบากคนจนไหม เขาไม่มีคือไม่มีเขาไม่ได้มีครอบครัว support ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะแล้วคุณคิดว่าเขาไม่อยากรวยไม่อยากมีชีวิตที่ดีหรอใครบ้างไม่อยากมีชีวิตที่ดีใครบ้างไม่อยากรวยยกมือหน่อยสิทำไมคนจนจนแบบนั้นคนรวยก็รวยเอาอย่าให้พูดเลยทุกคนรู้คำตอบตรงนี้อยู่แล้วว่าเพราะอะไรที่นี่ประเทศไทยรองเท้าที่เราใส่อะมันไม่เหมือนกันคนที่ใส่รองเท้าสบายเดินได้ดีมันเดินได้เร็วกว่าอยู่ละบางคนไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อรองเท้าดีๆใส่ โอกาสความรู้ความสามารถเงินนามสกุลที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอะมันทำให้มีโอกาสต่างกันนะคะ พูดมันง่ายทำคอนเทนต์ให้คนแชร์มันง่ายแต่นึกถึงความเป็นจริงด้วยค่ะ
พูดถูกทุกอย่างเลยค่ะไม่เถียงสักคำเลยค่ะ แต่เทวีจะวิเคราะห์ต่อนะคะ เพราะเรื่องพวกนี้เทวีเองก็เป็นคนพูดค่ะ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดถูก แล้วได้อะไรคะ ถูกพูดถูก แล้วได้อะไรคะ คุณว่าคนที่ได้ยินคลิปประเภทนี้ได้อะไรกลับไปคะ ช่วยกันคิดนะคะ อ๋อกูพยายามแล้วไง แต่ที่กูทำไม่ได้ เพราะรัฐบาลไม่ดีกูไม่ได้เรียนเมืองนอกพ่อแม่กูไม่ได้ส่ง เศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นกูพยายามแล้ว จริงไหมคะ แล้วคนที่รวยเขาไม่มีเหตุผลพวกนี้หรอคะ คนที่รวยทุกคนต้องมาจากพ่อแม่ดี มีพร้อมทุกอย่างพื้นฐานดีทุกคนแบบนั้นเหรอคะ คำพูดเนี่ยถูกต้อง มันดีค่ะ แต่พูดถูกทุกอย่าง แต่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะค่ะ เป็นการพูดที่ถูกต้องที่ไปสนับสนุน ให้เกิดอะไรคะ ให้เกิด กูลองแล้วกูลองแล้วทุกอย่าง นั่นหมายความว่าอะไรคะวันนี้กูนั่งเฉยๆได้ ก็กูลองมาหมดแล้วไงในเมื่อรัฐบาลแม่งก็ไม่ดีพ่อแม่ฉันก็ไม่ได้มีให้ฉันก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังฉันไม่ได้จบเมืองนอก เศรษฐกิจมันก็แย่ฉันก็ลองมาทุกอย่างแล้ววันนี้ฉันก็จะนั่งแล้วรอเงิน 10,000 แบบนี้เหรอคะ พูดถูกแต่ไม่มีประโยชน์ บางครั้งนะคะจิกหัวด่ามันยังจะดีกว่าซะอีกค่ะ นี่คือความแตกต่างพูดถูกแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไรเลยอย่าพูดดีกว่าไหมคะ